ช่วงเทคนิคช่าง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
พบกับผมมนตรีสุขรอบและท่านอาจารย์พิสูจน์ตันติมาลาอีกนะครับ
ครับ
วันนี้เราจะมาคุยต่อกันเรื่องของมัลติสวิตช์นะครับอาจารย์
ครับ
อาทิตย์ที่ผ่านมาเราคุยเรื่องมัลติสวิตช์กัน
ครับ
นะครับมีเพื่อนช่างถามมาอาจารย์
ฮะ
ว่า งานระบบสำหรับอาคาร ใช้มัลติสวิตช์รุ่นที่เป็น output เยอะๆมีข้อดีข้อเสียต่างกันอย่างไรเป็นอย่างไร
ครับ ครับ
วันนี้เราจะมาไข เรื่องราวให้ฟังแล้วก็ จะมาทดสอบทดลองให้เห็นกันว่ามันใช้งานแบบไหนได้บ้างนะครับ
ครับ งั้นผมอยากจะตั้งตุ๊กตา
ครับ
ให้เกิดภาพหน่อย
ครับ
สมมุติว่าหอพัก
อืม
อาจารย์
ครับ
หอพักสี่ชั้นนะครับชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่
อ่าสี่ชั้นครับ อ่าครับ
แต่ละชั้นเนี่ย จะมีทางเดินกลาง
อ่า
ฝั่งละแปดห้อง
ครับ
สองฝั่งก็สิบหกห้อง
ครับ
ชั้นหนึ่งก็สิบหกห้อง
อ่า
ชั้นบวกชั้นที่สองก็เป็นสามสิบสอง
ครับ
เอ่อบวกสี่ชั้นก็เป็นหกสิบสี่
โอ้ถ้าเกิดว่าหกสิบสี่อย่างเงี้ยถ้าเกิดเป็นรุ่นสามสิบสองต้องใช้
สองตัว
สามสิบสอง สองตัว
ครับฮะ
เรามานึกถึงตรงนี้ก่อน
ฮะ
สายอาจารย์
ครับ
จำนวนของสาย
ครับ
จากสมมติเราเอามัลติสวิตช์รุ่นสามสิบสองเอาพุทเนี่ย
ครับตัวใหญ่ขนาดนี้เลยครับ
สองตัว มาวางคู่กัน
ครับ
เอาแค่สามสิบสองพอไม่ต้องหกสิบสี่
อ่าฮะ
เดี๋ยวเราจะลองให้ นับสายจำนวนสามสิบสองเส้นมากำดูกำจะใหญ่ขนาดไหนเดี๋ยวดูในภาพโชว์
โหอาจารย์ โอ้โหใหญ่อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูในภาพทีนี้ไอ้สามสิบสองเส้นเนี่ยมันต้องเดินจากจุดกระจายสัญญาณเนี่ย
อ่า ครับ
ไปถึงทุกห้องนะครับ
ครับ
จำนวนสามสิบสองห้องที่ต้องการทีนี้ในส่วนของการที่ลากลากยาวเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือสายที่จะเปลือง
ฮะ
ไม่เป็นไรแล้วผมเปลืองสายได้โอเคเปลืองสายได้
ครับ อ่าเปลืองสายได้
ในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น สายที่ยาวๆในขณะที่สายที่มีคุณภาพดีอาจารย์ครับ
อ่า
อาทิตย์ที่ผ่านมาเราคุยกันเรื่องเวอร์กับฮอเวอร์ใช้ไฟกี่โวลต์อาจารย์
ครับ เอ่อสิบ
สิบเท่าไหร่สิบสาม
สิบสาม
ประมาณฮอ
พอสิบแปด
สิบแปดโวลต์
ครับสิบสามสิบแปด
นะครับ สิบสามกับสิบแปดโวลต์นะครับไอ้ตัวสิบแปดนี่แหละคือปัญหาอาจารย์
ครับ ฮะ
พอสายใช้ไปนานๆปุ๊บสายเสื่อมสภาพ
ครับ
อัตราของการลดทอนของด้านไฟทางด้านความถี่ก็ลดลง
ครับ
ฉะนั้นเมื่อไฟเลี้ยงไปไม่ถึง อาการก็จะเกิดครับ
ฮอ
สัญญาณไปไปมามา
รับไม่ได้
มาบ้างไม่มาบ้างอ่าหรือรับไม่ได้เลย
ฮะ
สิ่งที่ต้องทำก็คือต้องลากสายใหม่ ถ้าตีกิฟโอ้ต้องตีกันใหม่
โอ้โห
เป็นเรื่องเลย อันนั้นอันที่หนึ่งนะอาจารย์นะสำหรับสายที่ยาวนะครับ
อ่า อ่า ครับ
สายที่ยาวปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องของการ control เครื่อง
ครับ
แล้วเครื่องรับแต่ละห้องเราไม่ได้ซื้อเครื่องรับให้กับแต่ละห้องด้วยนะ
ใช่ครับเข้ามากันเองเข้ามากันเอง
หรือบางที่อาจจะซื้อแล้วแต่แต่สมมติว่าลูกค้าเอามากันเอง เครื่องรับมีทั้ง
ครับ
ไอ ซี และทรานซิสเตอร์
ใช่ครับ
ฉะนั้นปัญหาเรื่องของอ่าการควบคุมไฟไม่ว่าจาก สิบสาม โวลต์ สิบแปด โวลต์ ก็เป็นปัญหาได้นะจ๊ะ
ครับ
เออ นี่คือปัญหาที่หนึ่งนะอาจารย์นะ
อ่า
สายเยอะ และปัญหาเรื่องควบคุมเวอร์กับฮอ
ครับ สายเยอะสายยาว
อ่า แล้วก็สายยาว
อ่า
อันที่สอง
ครับ
เจอปัญหาแล้วตอนนี้
อ่า
นะครับ ก็คือ multi switch เริ่มเกิดปัญหาเริ่มเสีย พอใช้ไปในระดับหนึ่งแล้วเริ่มเกิดอาการ
อ๋อ
ทีนี้เราจะไปซื้อสำรองเอาไว้เหรอครับ รุ่น สามสิบสอง output
มันราคามันหนักหนาอยู่อาจารย์
นะครับ ไม่ใช่ไปซื้อสำรองไว้ได้นะเพราะตัวมันใหญ่ราคาแพง
อ่า หายากด้วยอาจารย์
นะครับแล้วราคายากด้วย
ครับ
นะครับ เนี่ยเป็นปัญหาโดยรวมแล้วอาจารย์นะครับ
อ่า
ทีนี้ถ้าเราใช้แบบหนึ่งล่ะจะเป็นยังไง
ครับ
วิธีการก็คือนะครับ เดี๋ยวดูตามผมนะครับ
อ่า
เราจะใช้วิธีการแยกเมนนะครับ สัญญาณจากจานดาวเทียม
ครับจากจานดาวเทียมมาแล้ว
ลากมามี แอล เอ็ม พี สองขั้ว
ครับ
เวอร์กับฮอหรือแยกเป็น twin
ครับ
แยกมาสองเส้น เป็นเวอร์กับฮอนะครับสองเส้นลากมาถึงจุดที่เราจะแตกสัญญาณ
ครับ
ใช้ splitter รุ่นสี่ทางสองทางก็ได้สี่ทางก็ได้แล้วแต่เราจะแยกในที่นี้เราแยกสี่ทาง
ครับ
เพื่อแบ่งออกมาเป็นสี่กลุ่ม
ครับ
อ่า
สี่กลุ่มนี่หมายความชั้นละกลุ่มนะอาจารย์นะ
เวอร์ ชั้นละกลุ่ม
ครับ
เวอร์อ่าสี่ทาง
อ่า
ฮอสี่ทาง
ครับ
แล้วแต่ละเส้นแต่ละคู่ก็แยกจาก splitter เวอร์กับฮอลากไปเป็นคู่ใครคู่มัน
ครับ
ทั้งสี่ชั้น
ครับ
จบเรียบร้อยแล้ว multi switch นี่ก็จะอยู่แต่ละชั้น แต่ละชั้น แต่ละชั้น แต่ละชั้นชั้นละสิบหกแล้วกันเอาง่ายๆเลย
ครับ อ่าครับ
ชั้นละสิบหก output นะครับอาจารย์ ทีนี้พอชั้นละสิบหก output การลากสายเป็นไงสั้นลงไหมอาจารย์
สั้นลงแล้ว
เพราะว่าจากแต่ละห้องก็มาถึงจุดตรงกลาง
ครับ
สิบหกห้อง
ครับ
แต่ละห้องแต่ละห้อง ฉะนั้นการ control เรื่องของเวอร์กับฮอเป็นไง
ไม่มีปัญหาเรื่องไม่มีปัญหาเรื่องสายยาวแล้ว
ง่ายขึ้นไหม ปัญหาน้อยลงครับ เดี๋ยวผมทดสอบให้ดูให้เห็นนะครับ เดี๋ยวทดสอบให้เห็นเรื่องของสัญญาณ
ครับ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวเข้าไปดูกันเรื่องสัญญาณ
ครับ
ปัญหาอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้ที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ
ครับ
เรื่องของสายยาวหมดไป
ครับ
หมดไป อันที่สองเฮ้ยยกเว้นนะอาจารย์ ยกเว้น เกิดหนูกัดสายก็ต้องเปลี่ยนสายนะ
โอ้เอางั้นเลยเหรอ
มีครับมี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 หนูกัดสายมี
ผมอุตส่าห์ตั้งใจฟัง อ๋อเอาดูกับสายแล้วกัน
นะครับ อ่า ต่อมาเรื่องความยาวหมดไป
ครับ
อันที่สองเรื่องของความสิ้นเปลืองเรื่องของสายก็
หมดอีกอ่า
หมดไป นะครับ อันที่สามถ้าเกิดว่าในกรณีที่ใช้งานไป อ่านานๆแล้วเนี่ยสายเสื่อมสภาพอะไรเนี่ยก็ตรงนี้ก็หมดไปเหมือนกัน
ครับสามข้อแล้ว
นะครับ อ่าอันที่ห้าอันที่สี่ถ้าสมมุติถ้าว่า multi switch ตัวนั้นเน่ยเกิดมีปัญหา
ครับ
เราก็สาสามารถที่จะหาซื้อสำรองเอาไว้ได้
ครับ
สักตัวหนึ่งหรือสองตัวก็ได้แล้วแต่
เพราะราคามันไม่แพง
ราคาไม่แพง
ครับ
นะครับราคาไม่ได้แพงเลยแล้ว multi switch แบบนี้เนี่ยคุณภาพค่อนข้างดีด้วย
ครับ
อ่าเพราะว่าตัวมันเล็กกระทัดรัดแล้วก็การออกแบบมันง่ายกว่า
ครับ
นะครับการเอาไปใช้งานก็ง่ายด้วยนะครับ
ครับ
ทีนี้เวลาสำรองเวลามีปัญหาก็จะได้จะได้ทำทำงานได้เลยใช้งานได้เลย
ครับ
นี่คือข้อดีที่มันมีความแตกต่างระหว่างจุดรวมเยอะๆกับ multi switch ที่แยกย่อย
ครับ
บางท่านอาจจะคิดว่าเอ๊ะแล้วปัญหาเรื่องสัญญาณเราเป็นยังไง ได้ครับสบายๆเลย
ครับ
แอล เอ็น บี สองขั้ว
ครับ
แยกเวอร์ฮอแยกมาสองเส้น ตัวนี้จะเป็น splitter สี่ทาง
ครับ
สอง สองตัวคือเวอร์กับฮอ แล้วก็แยกออกไปอีกสี่ชุด นะครับแล้วก็เข้าไปที่สิบหก สอง input สิบหก output
ครับ
นะครับดูตามภาพนะครับนี่ยังไม่มีอุปกรณ์อย่างอื่นต่อเพิ่มนะอาจารย์นะ
ฮะ
อ่ะแล้วก็ไปดูเรื่องของสัญญาณครับ นะครับนี่สัญญาณใช้ได้อย่างสบายเลย แบบนี้นะครับแบบนี้เลย สัญญาณโอเคเลยนะครับอาจารย์ตัวนี้สัญญาณดีเลยถ้าหากว่ามีปัญหา อุปกรณ์อย่างพวก multi switch ตัวนี้ก็สำรองได้อะไรได้ก็ค่อนข้างจะสบายๆอ่าราคาไม่สูงไม่อะไรเท่าไหร่นะครับ
อ่าพอราคาก็ไม่เท่าไหร่
แล้วถ้า อยากจะใช้มากกว่านี้ล่ะ สัญญาณมันจะไม่ lost เหรอมันจะไม่สูญเสียเหรอ
ครับอาจารย์ละทีนี้
อ่า ไอ้ตัวนี้ไม่ได้เป็นปัญหาครับ สัญญาณเบอร์เข้ามาปั๊บ
ครับ
ก่อนที่จะไปแยกสัญญาณ
ฮะ
เอาเข้าตัว booster ขยายสัญญาณ ย่านความถี่ L band ก็คือความถี่ที่ออกมาจาก แอล เอ็น บี เนี่ยเขาเรียกว่า L band
ครับ
ใส่เข้าไปเลยเวอร์หนึ่งตัว
ครับ
ฮอหนึ่งตัวสองตัว
แค่นั้น
ครับ
อ่า
ขยายออกไปได้อีกประมาณ อ่าแยกออกแปด
ครับ
สองชั้นเลยนะอาจารย์นะ
อ๋อ
แปดออกแปดอีกสองชั้นเลยนะ
อ๋อ
แบ่งสัญญาณกันแบบนี้เลยแล้วก็ลากเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่ม
นี่แล้วราคา L-band
อ่าราคา L band ก็น่าจะรู้กันอยู่ในตลาด
ครับ
นะฮะราคาอยู่ในตลาดมีไม่ได้แพง
ครับ
และการใช้ multi switch ที่เป็นตัวขยายสัญญาณ
ครับ
กับตัว L band ตัว L band เนี่ยถูกออกแบบถูกออกแบบมาสำหรับขยายสัญญาณโดยเฉพาะ
เข้ากันได้ดี
เข้ากันได้ดี
ครับ
นะครับเดี๋ยวไปดูกันต่อแผนกันต่อเลย จากหัวรับดาวเทียม
ครับ
แยกเวอร์กับฮอ ลากสายระหว่างเวอร์กับฮอเนี่ย ก็เข้าตัว booster L band
ครับ
นะขั้วหนึ่งก็ไปเข้าในส่วนของเวอร์
ครับ
อีกตัวหนึ่งก็ไปเข้าของฮอเพื่อขยายสัญญาณ
ครับ
นะครับอาจารย์ จาก booster L band เนี่ย ต่อสายเข้าไปที่ splitter แบบ power pass สำหรับดาวเทียมเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
แปดทาง แปดทางตัวที่หนึ่งนะอาจารย์นะ
ครับ
แล้วก็ต่อออกจาก splitter แปดทางนี้ออกไปอีกแปดทาง
ครับ
หมายความว่าเราสามารถที่จะใช้ multi switch เดี๋ยวนะอาจารย์นะแปดคูณแปดได้เท่าไหร่อาจารย์
หกสิบสี่
แปดคูณแปด หกสิบสี่นะเพราะหนึ่ง
ครับ
output แยกออกไปแปด
ครับ
ฉะนั้นก็เท่ากับว่าผมบอกว่าแปดคูณแปด วาง multi switch ได้ทั้งหมด หกสิบสี่ตัว
ครับ เยอะนะ
เป็นไง
ก็เยอะมาก
เยอะมากนะอาจารย์นะ
อ่าหกสิบสี่ตัวนี้
หกสิบสี่ตัวอย่างนี้ครับอาจารย์
ครับ
บางคนบอกหุ้ยทำไมเยอะจัง มันจะมีบ้านที่ไหนใช้
อ่า
มีครับ คอนโดหรูครับอาจารย์ ผมถามอาจารย์หน่อย
อืม
ในบ้านอาจารย์มีทีวีกี่จุดครับ
ก็บ้านผมนะ
ครับ
สี่จุด
อ่า
<laughs> สี่จุด
ใช่ไหมครับ
ฮะสี่ห้องก็สี่จุด
ฉะนั้นคอนโดหรูไม่ใช่อพาร์ตเมนต์นะครับ อพาร์ตเมนต์เนี่ยมีมีเท่าไหร่
อ๋อ อ่าสองห้อง
มีแค่แค่ห้องหนึ่งหรือสองสองจุดหรือสองจุด
ฮะ
แล้วเวลาเดินสายส่วนใหญ่ก็เดินให้แค่จุดเดียวจุดเดียวถูกต้องไหมครับอาจารย์
ฮะให้จุดเดียวใช่ครับ
แต่สำหรับระบบนี้ครับ
อื
เราเดินให้กับ
ม
หกสิบสี่ ห้อง
ครับ
แล้วแต่ละห้องมี multi switch ห้องใครห้องมัน สมมุตินะ
อ๋อ
อ่า
ครับครับ
เอาไปแยกกันเลยเข้าสอง input หรือเอาดิจิตอลทีวีเข้าไปด้วยก็ได้ อีกแบบหนึ่งก็คือใส่สาม input
ครับ
แล้วในนั้นมีอีกสี่ห้อง เขาก็ลากมาสี่ห้อง multi switch เอาสักหกแล้วกัน เอ๊ะ
นะ
บอกว่ามีสี่จุดแล้วใช้หกหมายความว่าไง
ก็เหลือสองเหลือสอง
เผื่อ อ่าเผื่อเหลือเผื่อขาดนะครับ
ครับ
อย่าพอดีนะครับ ปัญหาจะเกิด
เพราะว่าราคาไม่เท่าไหร่นะอาจารย์
ราคาต่างกันไม่เท่าไหร่อย่าพอดีนะครับ
ฮะ ฮะ
ควรจะเผื่อไว้
ฮะ
แล้วเราก็เผื่อให้มันให้มันมีเรื่องตรงนี้เข้ามา แล้วจะได้ไม่มีปัญหา
ครับ
นี่คือวิธีการแยกใช้งานสำหรับคอนโดหรู
ครับ
ใช้ multi แยกตัวใครตัวมันนะครับ นี่คือวิธีการนะครับ อาจารย์ครับ เป็นคำถามที่เพื่อนช่างน่าจะได้เห็นแล้ว
ครับ
นะครับ ก็สำหรับอาทิตย์ต่อไปจะมีเรื่องราวอะไรเกี่ยวข้องกับ multi switch เพิ่มเติมเข้ามา เดี๋ยวค่อยมาคุยกันเพิ่มเติมนะครับอาจารย์
ครับ
สำหรับอาทิตย์นี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ